โอ้ยให้ได้มาอีกเด้อปูเด้อให้ได้มาสร้างซอยปู
ค่ะ
ให้ได้มาสร้าง
นั่นเด้เขาฝากมา200
เออ
ให้แม่แซ่บเออใส่ให้แม่ก็อยากเฮ็ดบุญก็แซ่บ
อันเจ๊อ้อยก็ฝากมา1,000นะคะ เพราะว่าได้เยอะเหมือนกันงวดที่แล้วก็ฝากมีดฝากอะไรมา
ฝากมีดมาถวายปู่
จ้าผู้นั้นล่ะค่ะ
หงายเงือบคุณละปู
เพิ่นฝากมาเพิ่นก็ได้หลายอยู่
อืม
วันนาเพิ่นว่าให้ไปเอาเลขอยู่หันเด้อว่าซั่น
เออ
เพิ่นปลดหนี้ให้อีก
โอ้
70,000ค่ะ
เออครับ
ไปอีกค่ะคุณแม่
โอ้สาธุเอาใส่ลูกหลาน
ไปข้างบนก็ได้ค่ะเรา
จ้ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาเดี๋ยว
ต้องเท่าเนาะแม่เนาะ
เอารองเท้ามาให้ปู เมื่อนี้
จ้า
ก็มาห้องให้ตามปกตินั่นแหละ มาห้องให้ขอปูตามปกตินั่นแหละจ้าพอ มาห้องให้ มาแล้วบ่ได้ห้องให้คือสิบ่แม่น
ครับยินดีต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับบัดนี้เฮาก็มาเห็นแม่สมพรแม่เซเปิร์มเพิ่นมานะครับเนาะหลังจากเพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นก็ได้ต้นเงินต้นทองมาถวายปู่นะครับเด้อ FC ครับเอาเฮาติดตามปู่ขึ้นไปนะครับเนาะว่าเพิ่นสิเว้าจังไดวางไดครับ FC ครับ
ไหนล่ะ
นี่เบอร์ว่าล่ะแม่
นั่นดิ
นี่
เอารองเท้ามาถวาย
10.5
ดูราคานะคะ เอ้ยดูราคา
อืม
79ว่าซั่นว่า
ว้า
บ่ได้เบิ่งเลยนี่
เออ
ช็อตเด็ดอีกดิแม่นี่
อืม
เออราคาเกือบ
เออค่าเกือบ
เออ ราคาเกือบปูเฒ่า
ครับ
ผม แม่สมพรเพิ่นจะมาถวายปูเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ไปตามไป79 บาทนะครับเด้อ
ตัด
ครับ
เข้าไปกดตังค์ที่ว่า FC เพิ่นโอนเข้ามาเนี่ย
ครับผม
เพิ่นโอนมาก็แก๊กๆก็ได้มา12,000แล้วมันมีของเก่าอยู่2,000กว่าบาท แต่เงินรวมแล้วมันประมาณ12,000กว่าตัวก็กดมา12,000เหลือแต่เศษ700-800อยู่หั่น
ครับผม
ทีนี้สมพรบ่มีเงินดอก สมพรก็เลยเอาลอตเตอรี่557ใส่ให้ปูไปใบหนึ่งแต่ถือแล้วนะอันนั้น
ครับ
ให้ปูไปคืนเอาเองมาแลกเอารางวัลที่หนึ่ง สิมาแลก
ครับ
เอาสองตัวมาแลกหกตัว
ครับผม
ไปแม่
เอาครับจัดไปแม่สมพรนะครับเนาะ
มากับแม่สมพร
มายังใส่ขายใส่ขาย
ซับเบอร์คุณแม่สมพรมาแล้วครับ
ค่ะเบิ่งบรรยากาศ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่สมพรแม่ครูครับ
ค่ะ คือมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้วันที่ 17เนาะค่ะเนาะ
มานะครับ
กับแม่สมพรกับแม่แซบเวอร์เพิ่นก็มา
ครับ
ค่ะเพิ่นก็มาร่วมถวาย อันนี้คือของตนของแม่แซบเวอร์แล้วมีโชคค่ะ มีโชคหาเกียรติลาภลอยโดยบ่รู้ตัว <laughs> นี่ล่ะคือนี่ล่ะด้วยบุญบารมีปู่แล้วก็อธิษฐานนั่นล่ะค่ะ แล้วอธิษฐานแล้วก็มีแนวดลบันดาลให้ได้ว่าต่อไปมีสิ่งที่เฮาคิดว่ามันสิบ่ได้แต่มันได้แล้วมีหลายเหตุการณ์แล้วก็พร้อมทั้ง FC แม่สมพร
ครับผม
ค่ะเพิ่นฝากร่วมบุญมาแม่นบ่แม่
ของ FC เบิดเลยนี่
ก็มีแต่ของ FC ของสมพรบ่ทัน
ของสมพรนั่นนั่นนั่น
เนี่ยของสมพรอยู่เทิง
นี่แหละ
เนี่ยค่ะของสมพรเนี่ยค่ะ
เป็นมัดเป็นมัดมัดนี่แหละถึงซ้ำนี่แหละพี่น้อง
คนฝากถาม
เลยบ่อยากเอาไปคืนเงินเอามาแลกกับปูรางวัลที่หนึ่ง
คนฝากถามมาว่าแม่สมพรได้หลายปานใดเดี๋ยวก็รู้เรามามื้อนี้เดี๋ยวก็รู้ก็เลยว่าสิล่ะให้รอติดตามเด้อก็เลยว่าแม่ครูว่า อันนี้คือ FC มันฝากเนาะค่ะ ฝากลงบุญมากกับแม่สมพร
คนละ 100 200คนละ300
นี่ล่ะค่ะ
นี่ล่ะเพิ่น
เพิ่นรวมแรงรวมใจมาเพราะว่าแม่ครู่กำลังสิบูรณะอันโบสถ์ค่ะ
โอน ค่ะ
ราคาโบสถ์ก็ตกไปแล้วค่ะ คุยกับเพิ่นละล้านกว่าบาทค่ะ
ครับ
ให้ว่าทั้งนอกทั้งในติดกระเบื้องเรียบร้อยแล้วก็พญานาคตัดออก แต่ว่าสิถามปู่ว่าสิตัดออกได้บ่อาจสิเอาสิงห์เข้ามาโอซี
หมายถึงว่าสี่องค์เหรอ
ค่ะสี่องค์อาจสิเป็นสิงห์สี่ตัว
อ๋อ
ค่ะ สิงห์สี่ตัวจังซี่
ครับผม
ค่ะ เพราะว่า
หมายถึงพญานาคน้อยนะคะ
ค่ะเออตอนพญานาคมาสี่องค์อยู่ทางในผู้ว่าตัดตัวนี้ออกก็ได้เอาสิงห์เข้ามาใส่เพราะว่าพญานาคไงเฮาล้อมรอบแล้ว
โอ้
อย่างสวยงามแล้วแล้วเพิ่นก็เช็ดทางนอกแล้วก็สิติดกระเบื้องทางในค่ะ ติดกระเบื้องทางในทางในโบสถ์นะแม่แม่
ครับ
ทางในโบสถ์กับแม่นแล้วก็หมองพื้นที่เฮาย่างอ้อมนะก็สิติดไปหมดบัดนี้สร้างเพิ่นมาตีราคาให้เนาะค่ะมื้อนี้ตกไปล้านกว่าบาทแต่ว่าแม่ครูก็เลยว่าเฮ็ดเพิ่มเติมออกไปได้บ่เพิ่นก็เลยสิไปเบิ่งใหม่แล้วเพิ่นก็สิมาบอกราคาใหม่ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะ อันนี้คือแม่ครูบอกข่าวเนาะค่ะบัดนี้ FC เพิ่นก็ร่วมบุญมา อันนี้เพิ่นก็ฝากนำแม่แสบเวอร์มาเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นได้นั่นล่ะ
ที่เพิ่นได้เนาะค่ะ ผู้เพิ่นได้500,000ใช่ไหม
จ้า
ค่ะผู้เพิ่นฝากเมียดมาให้ปู่นั่นล่ะ อันปู่เตือนล่ะเรียกเมียดล่ะ
โอ้ค่ะ
เออนี่ล่ะปู่เตือนแห้งหลายปู่เลยให้รางวัล 500,000
ห่วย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 ว่าติ
ได้มาสองงวดแล้ว95ก็ได้
เออเพิ่นก็ได้มาเรื่อย
แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ขายเลขนำแล้วเพิ่นก็เลยอันเอาจังซี่แหม่เพิ่นก็
แม่แม่แม่
ๆเอาละเออเนี่ยเด้อค่ะเด้ออันนี้คือผู้ใดติดต่อแม่ครู่เนี่ยค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าบ่ได้เบอร์ฮะเที่ยก็หาบ่พอแม่ครู่โซ่เบอร์ให้อีกเด้อซั่นข้างเทิงๆนี่ก็คือเบอร์น้องหญิงเบอร์ลูกสาวนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ครับ
นี่ล่ะฮะเที่ยแม่ครู่บ่ได้รับ แม่ครูบ่ได้รับก็โทรเข้าเบอร์นี้เด้อค่ะนี่เด้อเห็นบ่ค่ะ
เป็นเบอร์น้องหญิงเนาะครับ
ค่ะนี่ล่ะรับซอยกันเพราะว่าแม่ครูก็ยากค่ะลางเที่ยก็บ่ได้รับทำงานให้ปู่เนาะค่ะ084นะคะเอาเบอร์แรกเด้อค่ะเอาไหม0840085241ค่ะ
ครับ
0840085241พร้อมทั้ง0624232901ค่ะ
ครับ
แม่ครัวก็หาเที่ยขึ้นมาสิละแบตจนเมื่อได้เสียบแบตไว้ <laughs> ก็จะโทษต่ำกัน
ครับ
ก็หาเที่ยก็ได้คุยเนาะค่ะหาเที่ยก็บ่ทันได้คุยเพราะว่าก็ยากจังซี่ล่ะค่ะเพราะว่าอัดคลิปอัดหยังให้ FC ทั้งไกลทั้งไกลเพิ่นได้เบิ่งคือแม่สมพรล่ะคันบ่ได้มากขึ้นฮอดปู่เลยบ่
ครับผม
ปานได้สิลงคลิปแทนขึ้นฮอดปู่ปานได้
ทำแล้วก็ยังบ่ลงอยู่
โจมได้บ่มันเป็นจังซั่นเลย
เอ้า
บัดนี้ว่า
กะแห้งมื้อวันที่15เนาะตอนแรงน่ะพอลงไปแล้วเหงาหมดเลยบัดนี้
เหงาอย่า16แม่นบ่
โอ้ย
เหงาอย่าตัวมันออก
แน่นอนออกแน่นอน
บ่มีไผปากแค่คนแม่นบ่แม่สมพร
ถ้าว่า
บ่มีคำถาม
แม่ถ้าว่าตอนเช้า16แน่นอนอีกคือสิดีเนาะโอ้ยตอนเช้าไปเป็นแนวอื่นที่นี่
บ่ตอนเช้าเพิ่นก็เว้าอยู่
บ่แม่ เว้าเพราะหยังที่ว่าปูไปเฮ็ดหาขึ้นจังซี่แม่นบ่ที่นี่มาหาเฮงคายไก่โพด
เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่
ซอง ไปเถอะที่นี่ก็เฮ็ดจังซี่แล้วที่แรกขึ้นอันนี้ก่อนอันนี้เสร็จแล้วเฮ็ดจังซี่แล้วมาซ้อนกันเด้บัดเนี่ยสมพรก็เห็น แต่ว่ามันเบิ่งไก่แต่นี่ไอ้วันก็ไปเซ็ตเฮียไอ้วันต๊อกป๊อกสนใจอยู่ผู้เดียวต๊อกป๊อกไอ้หนูก็เห็น
แต่ว่าชัดเจนแม่นบ่
มันบ่สัตว์มันไก่มันไก่หลาย
แม่นอยู่ช่วงนั้นมันก็คือว่าละนางรำก็หลายเนาะเพิ่นก็จับเพิ่นจับเข้ามาแล้วเพิ่นก็ดึงเข้ามาได้แค่นั้นแหละค่ะเพราะว่าบ่ได้มีไผก็ได้เข้าไปไกลเด้อค่ะเพราะว่าช่องมันก็อยากอยู่
ที่นี่พอมาเฮ็ดคำหมากเนาะเฮ็ดคำหมากแล้วไอ้วันมันก็ไป58คือกันมันไป58ก็ซุ้มเบิดซุ้มน่ะถ้าว่า57แม่นบ่ล่ะ
บ่ปูเราเฮ็ดเฮียอันนึงไปนำทาง
แล้วที่นี่แม่ถ้าว่า58ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะมาตรวจงานนะมาถึงมาเอาเวียงออกอันนึงโอ้ยยังจะเกิดขึ้นถ้าเวียงก่อนมาเวียงที่หลังนี่แล้วโอ้ยแม่นบ่ล่ะมาเวียงตอน4 โมงแลงแล้วโอ้ยมันสิทันเหตุการณ์บ่มาเวียงที่หลัง
เราก็ให้บ่เราก็ให้เป็นปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่คือให้แม่สมพรนี่ค่ายแม่สมพร70แม่นบ่ใส่เนียนใส่หนี้เกียบ70 บาทบ่พอใจให้ดอกเขาจักหน่อยเด้ก็ให้เพิ่มมา5 บาทก็75แต่ว่าหันผู้เบิ่งคักๆเพิ่นตีความหมายออกจังซี่นะแล้วมื้อนั้นบาดนี้มื้อวันที่16แม่นบ่แม่ครูไปร่ำถวายเรียบร้อยปู่ชีพขาวเพิ่นเลยมา
ครับ
สร้างเสร็จแล้วเนาะลูกพญานาคเจ็ดเศียรเสร็จวันที่16เขาเจ้าไปเอา716ได้เสยเนี่ย
ถ้าว่าบ่เสร็จตัดคอพญานาคเลย ตัดคอเลย
บัดนี้เสียดเดี๋ยวบัดบ่ได้ตัดแล้วยังเจ็ดคือเก่า
เจ็ดตัดคอเลย ตัดไปถิ่มใส่เนาะ
เชียดไปอีกแล้วที่แม่
เอาจิตัดไปไหนเนาะว่าซั่นว่าคือสิตัดเจ็ดออกติคือจังไดว่าสิตัดว่าซั่นว่าตัดคอเลยว่าซั่นถ้าบ่แล้ว โอ้ยตีอยู่เบิดคืนตีจนวิน เอาอันนี้มาแลกละเอาอันใหม่นี่รถเถอะอันเก่าเศร้าคุยแล้วล่ะ
เอาไม่เนาะบัดนี้
เอาอันใหม่บัดนี้
เอาบัดนี้คุยกับปู่เนาะบัดนี้เนาะเพิ่นสิได้รับค่ะ
บรรยากาศนะครับเริ่มบัดนี้รอบคุยกับปู่ครับ
ขันไม่วอนไม่วอนปูตาด่วน อีนางสมพรมาด่วน
ครับผม
มาแล้วพอมา
กับนกแกนแวน นกแกนแวนแกทอง เสียงก้องทั่วแดน ห้องที่เก่ากะบอก ห้องเก่าที่กะบอก นกแก้วห้องชุนเก่าชุนเก่ากะว่าออก ไอ้นางทองพ่อแกเงินมา ดักใจเร็วเร็ว ระวังระวังท้าย ระวังท้าย ท้ายรถ ท้ายรถ
โอ้ยคิดบ่ออก
ท้ายรถ
มันไปซับสมมองว่าย่าไปแปลงเป็นปลาจอมนั่นแหละเลยบ่แปลงมัน
การนั่นล่ะให้เชื่อมั่นตัวเองจะกินก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงไปกินส้มตำ พิจารณาด่วนพิจารณาด่วน พิจารณาแล้วก็พิจารณาช่องนะพี่ว่ามันธรรมดาไหม
ทีนี้จากเบิ้ง15มื้อ เบิ้งฮอด15มื้อครึ่งแล้วเนาะพอบัดนี้ตามเวลา
ว่างเลยเดี๋ยวพอสิจ่ายให้คู่มือ จ่ายทุกวันจ่ายทุกวันจ่ายทุกวัน ใครดวงดีได้ ผู้ใดตาร้ายผู้นั้นก็เสีย ดวงดีได้ ดวงร้าย นอนชมเหมือนเดิม
โอ้ยนอนชมมันพอ
เอ้ยจังมันทุกข์มันหนักว่า
ขับขำลูกก่อน
ฮับขันมาจังที่ไร
จ้าพอ
ของอีนางสมพร
จ้าพอ แม่
ขันอีนางสมพร ถามว่าถึงไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หวานวันที่16ผ่านไป วันที่16ผ่านไปอีนางสมพร ถามว่าวันที่หนึ่ง ที่แค่จังไร จังสิไรเงินมาซอยขางพอเอ้ย อุกอังหลายเลยอีพอ ให้จังไรให้ปังไรกับบ่ได้
ค่ะ
มันคือนั่นหอดใช่พ่อหลวงมันไปจังไรจัง ใกล้จะถึงวันที่9 ธันวา
ใกล้จะถึง
ใกล้จะถึงวันที่9 ธันวาแล้วครบรอบ ปู่ชีพขาว
จ้ะ
ครบรอบองค์ปู่ชีพขาวใจน่ามาก ที่หอปู่ชีพขาวเลขที่998ใกล้จะครบรอบแล้วนะ วันที่9เลขที่998อย่าลืมนะ
ค่ะ
เลขที่998นั่นแหละคือหอปู่ชีพขาวที่มาจุติ ในเดือนนั้น ธันวา เข้าใจวะ
เข้าใจพอตอนนี้ก็เข้าใจอยู่นั่นแหละ
แล้วก็เข้าใจต่อไปนะ
ค่ะ
ไอ้นางสมพร
ลูกนี่ของ FC สมพรเด้อพอนี่ของ
เอา
ของสมพรอยู่ข้างเทิงนี่
เห็นเอาละว่าต้องมาโทษดอกภาษาไทย เบาแง่งหวานนึก ว่าคักมากไงอีนางสมพร
เบาแต่ว่ามันมีแต่
อีนางสมพรว่าได้ว่าอันนั้นว่าอันนี้ว่าคือเบาแท้
มันเบามันเป็นแบ่งใหญ่พอ
ทำไมมันไม่หนักหนักนี่ไหวไม่ไหว57อันนี้ก็หันไม่โชคไม่รางไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อได้พักกันว่ากินว่าท่านห่วมทาง
ค่ะพอ
ที่ทางที่เคยถามว่า มา ว่าได้พูดว่าเก็บคอ แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
ว่าได้มากได้ท่าไปยัง
เอาหลายได้บ่ละพอ
ไปยังที่ว่าได้ ถือเฮี้ยงก็ได้
พอ
ถือรถก็ได้
คันพ่อบ่ให้ยังสิบ่ได้เด้
ร่างละถือเฮี้ยงก็ได้ถือรถก็ได้ของจักบ่
761นี่716
แม่มันจบไปแล้วอันนั้นมันจบไปแล้ว
ขอไหมแม่พอ
ผู้หาเราเว้าอยู่ผู้เดียวนะล่ะ
บ่ผู้เดียวเดี๋ยว
เว้าอยู่ผู้เดียวนะล่ะ
แม่พอยังบ่หายดีใจพอส่งไปให้ แม่หอมบ่ได้ส่งดอกปูส่งมาให้ว่าซั่นโอ้ปูคือว่าเก่งแต่ส่งไปตู่
ปูส่งอีหลี
ใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกนะลูกนะ
พอเดี๋ยวฮอดมือลูกสิส่งให้นกเจนแว้นดอกเนาะพอเนาะลูกสิส่งให้เด้อ
นั่นล่ะ รถเก่า
ค่ะ
ทุกคนขี่ได้แต่ไม่มองเห็นงานวะ
ค่ะพอ
ดีแล้วดีแล้วให้เข้าใจ
ค่ะ
ถามว่าเข้าใจจุดถามไปนิ่งหัวไหม
ค่ะพอ
นิ่งใส่โยทางวังแล้ว
อายุช่างมั่งจ้ะพอ เข้าใจ
น่ารักเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ทราบแล้วใช่ไหม
ทราบแล้ว
ทราบแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
นั่นแหละอยู่เหมือนเดิม
มั่นคงมั่นคงไปเลย
จำไว้ได้รถคันเก่าเคยขี่ไปขี่มากก็ได้จำเอาจำเอา ม
จ้า
อันไรผ้าข้างผ้าไม่อันไรผ้าดีขึ้นให้หูจักได้เฮียนท่านบ้านท้องเคยที่ถูกต้องถูกจำ อันไรเพลงวันใดไทยได้ถอนขึ้นมากค่ะคิดเอากันตัว
ค่ะพ่อ
เท่าแล้วนี่ว่ามันเล็กน้อยเล็กเบิ่งอยู่นี่
ค่ะพ่อ
ไม่ต้องพูดหัวงอกงอกไม่พอเบิ่งอยู่
พ่อขอบคุณพ่อหลายๆเด้อจั่งใดลูกอะ มันมึนน่ะพ่อมันมึนอีหลีเนาะพ่อ
กะเท่าเมืองท่านก็หูจักแล้ว
โอ้ยก็มันมึนไปแล้วเฮ็ดจั่งใดพ่อ
จังว่าถือว่าไม่เฮี้ยนดูแล้วถือว่าให้
พอมันได้ยินมันก็
เงินไปคักคักโลด
มันได้ยินฮัลโหลปลายยายปลายเตียงเลยฮัลโหลเลยโอ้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 
เชื่อมั่นตัวเองพ่อก็ยังบอกให้เชื่อมั่นแต่ของเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ก็เชื่อมันละพ่อนั่นน่ะมันจัดแล้วนะ
มันไปว่ะ
<laughs> มันใจ
ไม่
โอ้ยมัน
ร้องเบิ่งทำแล้วขั้นจำไว้ชุดเท้าแปดให้หัวเลย
จ้าพ่อ
เดี๋ยวทางวังเลย
พี่ช่างมา
เอาจังท่านละ
ค่ะพ่อ
เอามาที่ให้กินก็ได้ว่าให้กินก็สิแต่งขันหานี่
โอ้โอ้
แต่งขันหากินน้ำบักข้าวแน่
โอ้ยพ่อ
โอ้ยอ่อนซ่อนนะพอ
พ่อคุยกับปู่โสมจักหน่อยได้บ่มื้อนี้
คือฮอดคือเก่านั่นล่ะขอเวลาก่อนเด้อพอเด้อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
คุยบ่ได้
ยังไม่อ่าน เอ้ยเสียไหมเอ้ย เราตาเธอเราเนาะเอ้ย
อ๋อ
เสียพอได้ถือเปลี่ยนมา
บ่เปลี่ยนดอกบ่ให้ยกใส่ดอก
คักแน่ได้คักแน่เลย
เนาะพอเนาะบัดนี้มีทุนแล้ว
เอาหายไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่หวานเธอเผือกเธอข้นหวาน
ค่ะพ่อ